ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้พามาเฮ็ดวิธีเพาะเห็ดฟางแล้วครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง วิธีเพาะเห็ดฟางไว้กินเองที่บ้านเนาะพี่น้องทีนี้หัวเชื้อเห็ดฟางนะพี่น้องเด้อ หัวเชื้อเห็ดฟาง สามก้อนครับพี่น้อง ตั้งมาจุดทดลองครับพี่น้องนี่ สั่งในใน TikTok นะพี่น้องเด้อ TikTok ราชดากับเพิ่นมีคู่มือให้อยู่ดอกนี่เพาะเห็ดฟาง นี่ครับส่วนผสมของที่นี้ แป้งเลยพี่น้องแป้งข้าวเหนียวครับ อันนี้ห้ามห้องพี่น้องห้ามจากโรงสีนี่แหละ นี่ครับไม่เป็นไรครับกับขี้งัวแห้งแล้วพี่น้องเด้อ ขี้งัวนี่เขาไปตาห้อยที่หลังแล้วพี่น้องเนาะตอนปูฟางครับ ตอนแรกเขาก็ที่ นี่เชือกครับพี่น้อง เชือกเขาก็จะไม่ขยี้กันเด้อพี่น้องเด้อ ขยี้ผสมครับปาดเลยครับ หา กระมัง กระมังอะไรก็ได้ ก็ใส่ได้ครับนี่ ปาดเลย ปาดออกเลยครับเอาก็ดีใส่อยู่ สามก้อน พอได้ซื้อมาแล้วก็ใส่เบิดครับ กับฟางเขาก็อยู่ข้างหลังแต่ว่าฟางตัวนี้บ่ได้แช่น้ำกับ ไอ้ ซุ้มสีสีเพาะน่ะแช่น้ำไปแล้วครับเดี๋ยวจะท้ายให้เบิ่งครับ ครับอันตอนแรกเขาก็ เอาหัวเชื้อมาขยี้กันครับพี่น้อง ปาดออกเลยครับนี่ นี่ครับ ปาดออกแล้วขยี้ ขยี้ให้มันละเอียดเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ ชิ้นน้อยเท่าไรได้แห่งดีครับนี่ บางหม่องเขาเจ้าก็เอาใส่เครื่องบดด้วยครับเด้อ ครับ ขยี้ออกเลยครับ กินกับจีหอมหอมหน่อยนึงครับพี่น้อง ครับขยี้เลย ขยี้ให้มันละเอียดเด้อพี่น้องเด้อละเอียดเท่าไรได้แห่งดีครับ แป้งมันจะเป็นตัวประสาน แป้ง แป้งข้าวเหนียว นี่ สังเกตเบิ่งเชื่อมันก็จะ ขาวๆเลยเดินแล้วครับ นี่ครับ ขยี้ครับ สามก้อนก็ถือว่าหลายเติบอยู่ด้วยพี่น้องนี่เยอะเลยครับ ขยี้เลยขยี้ให้ละเอียดเลยครับนี่ เสียดาย นี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ไอ้กล้องนี่เพิ่นก็ที่ ไอ้คู่มือคู่มือมากครับ อันนี้จะเป็นอาหารนะพี่น้องเด้อ อาหารของของเห็ดกับนี่ ตัวนี้ที่เป็นแป้งครับแป้งตัวเดียวกันนะนี่ แป้งแป้งข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเขาจังใส่ผสมเนาะพี่น้องเนาะ ขยี้เลยครับ ขยี้ให้ละเอียดที่สุด เมื่อกี้มันแตกๆเลยครับ นี่อาหารเอาใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปตอนนี้ละตอนผสมนี่ละ เพิ่นให้มาเท่าไหร่ใส่ให้เบิดครับ เพราะว่าเพิ่นกาไปแล้วเขาจะมาเพิ่มเอาครับ โอเค อาหาร อาหารกับคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆล่ำนะครับ แต่กินที่ฉุนหน่อยจักหน่อย ใส่ไปเลยครับ นี่ล่ำครับพี่น้อง เพิ่ <coughs> มอาหารครับเอาเพิ่มอาหารเนี่ยมัน ล่ำกับขี้งัวแห้งเลยพี่น้องเด้อ ขี้งัวแห้งเข้าไปใส่ตอน ตอนปูครับพี่น้อง ตอนเอาฟางปู ครับผสมผสมเลยครับผสมให้เข้ากันครับ ผสมแล้วก็ บีบีใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อ มันกระจายออกครับ คิดน้อยจะได้ได้แห่งดีครับเชื่อจะได้เดินเร็ว ครับ ผสมเลย เอาเพิ่มเด้อพี่น้องเพิ่มแป้งเด้อ เพิ่นให้มายังหน่อยอยู่เอาเพิ่มหน่อยหนึ่ง ก็ได้เพิ่มหลายหรอกเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง แป้งก็เพิ่มห้ำ โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ครับ ละเอียดสุดๆเลยพี่น้องเด้อนะครับ นี่ก็เริ่มโอเคแล้วครับ โอเคแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง ตอนเพาะเนาะพี่น้องไปครับ นี่ครับ ฟางที่เราเตรียมไว้ครับ เราก็จะหดน้ำแช่น้ำไปเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ปกติก็แช่น้ำละคืนนึงค่อยเอามาพักอันนี้คันเราบ่ได้แช่เราก็ตั้งไว้จังซี่แล้วก็หดน้ำสามสี่มื้อต่อกันแล้วก็พักไว้ครับนี่สังเกตเบิ่งมันจะเริ่มขึ้นเชื้อราแล้วครับ เชื้อเห็ดเลยพี่น้องนี่นี่ครับขึ้นเองโดยธรรมชาติครับนี่ขาวๆนี่ เริ่มขึ้นแล้วครับพร้อมเพาะแล้วครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิ เพาะมองนี่ด้วยพี่น้องเพราะว่าเวลาเขาหดน้ำเขาก็จะ น้ำต้นไม้ต้นกล้วยต้นหยังแถวนี้ก็จะได้ อาศัยน้ำน้ำครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเพาะให้เบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง ดูพูดล่ะเชื้อเห็ดมันเดินแล้วนะครับนี่ขนาดยังบ่ทันได้ใส่เชื้อนะครับนี่ นี่ครับใส่น้ำไปซื้อพร้อมเกินแล้วครับนี่ การที่ใส่เชื้อนะครับมัน เราจะเป็นกองซุ่มซักเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มาดูนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกขี้งัวเนาะพี่น้อง ขี้งัวใหญ่เลยครับ สั้นแรกครับพี่น้อง ขี้งัวแห้งเลยพี่น้องเด้อ อันจากที่เขาเชี่ยพื้นที่ล่ะที่พื้นที่ว่าจะเอามองนี่กัน ขี้ ขี้งัวใหญ่นะครับ นี่ครับประมาณนี้ขนาดนี้ ขี้งัวแห้งครับพี่น้อง ใหญ่เลย ไปขอบขอบนะพี่น้องขอบขอบขอบ เราจะเห็นจุดสองสามสั้นละคิดว่า นี่ครับ นี่ครับ ขี้งัวใจบางๆมีเชือกครับพี่น้อง ยายไปเลยครับ ยายขอบขอบกันเนอะพี่น้องเด้อ นี่ครับ เชือกเห็ดมันสิออกทั้งขอบขอบ นี่ จะทำจักสามชั้นนะพี่น้องเนาะ สองชั้นสามชั้น ชั้นแรกหนาๆแน่ เพราะว่าเห็ดมันจะออกต่ำๆ หลาย บกครับไปนี่ บกเลย บกเลยก็กดให้มันแน่นๆเลยพี่น้องเด้อ แน่นเท่าไรได้แห่งดีครับความแน่น ความแน่นของฟาง มันอายความร้อนครับ นี่ก็พร้อมสิออกเห็ดแล้วนะครับนี่เห็ดธรรมชาติครับนี่ ตัวนี้ต้องหมักเนาะ โอเค เสร็จแล้วชั้นแรก เอาหนาๆเนี่ยก็ดี ครับ นี่คือชั้นสอง ขี้งัวขี้งัว ขี้งัวเหมือนเดิมครับ ขี้งัวก็เป็นอาหารเลยพี่น้อง อาหารของเห็ด ฟาง สังเกตตอนตะกี้ เห็ดธรรมชาติออกน้ำฟางเนาะ ออกน้ำจากขี้งัวนี่ครับ นี่ครับ ใหญ่เลย งัว เหมือนเดิมครับ เชือกเห็ด ใหญ่เลยครับ อ้ายให้ทั่วเลย โอเค ตบครับบัดนี้ สามชั้นพอครับ สามชั้นก็พอ ใส่ตัวนี้ก็ได้ ชิบ แน่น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 ไปเลยครับ แน่นไปเลย ฟางเอามักไว้สามก้อน คิดว่าเหลือครับ เหลือแน่นอน นี่ครับ ตัวนี้มัน บ่เปียกคนไหน เอาก้อนนี้ครับ ครับขั้นตอนนี้เราก็จะเอาไม้ มาโค้งแล้วพี่น้องโค้งเพื่อจะเอาผ้าคลุมครับ คลุมเพื่ออบให้เห็ดออกด้วยพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนจะคลุมเปล่า รดน้ำด้วยพี่น้อง รดน้ำให้เปียกให้ซุ่มด้วยครับ เปียกที่สุดที่สุดเลยครับ นะครับโอเคเนาะ นี่ครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้เขาก็จะรดน้ำด้วยพี่น้องนะ รดน้ำให้เปียกเลยครับให้ซุ่มเลยครับ เปียกเข้าไปข้างในครับ เปียกหลายเท่าไรได้แห่งดีครับ ก่อนจะคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ คุ้มเพื่อจะอบครับอบให้เห็ดออกครับขั้นตอนนี้ รดน้ำให้เปียกเลยครับ อ้อมเลยด้วย อ้อมรอบนะครับให้เปียกๆนะครับ กลางๆเพื่อมันซุ่มซึมลงไปครับ น้ำอยู่ใส่ใส่น้ำบาดาลนะพี่น้องเนอะ ใส่น้ำบาดาลครับบ่มีน้ำฝนครับช่วงนี้ น้ำบาดาลน้ำบ่อครับ ครับขั้นตอนนี้เราก็จะ ใส่ผ้ายางพลาสติกแล้วพี่น้องเด้อ คลุมไว้ครับแล้วก็หาไม้ปกไว้ครับง่ายๆครับ นี่แบบนี้เลยครับ ปกแล้วเขาก็เอาฟางแล้วพี่น้องเนาะ ฟางมาคลุมอีกที่ครับ มองให้มันเห็นแสงนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แบบนี้ครับง่ายๆครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะใช้ฟางคลุมนะครับนี่ครับใส่ฟางคลุมแบบนี้ครับพี่น้องคลุมไปเลยครับ ปล่อยไปประมาณ สี่วันสามวันถึงสี่วันแล้วพี่น้องเนาะ ให้เชื้อมันเดินก่อน เอาค่อยมาตัดใหญ่มันครับรดน้ำตัดใหญ่แล้วพี่น้องเนาะ ครับแล้วเราชมอีกสี่วันครับ